รอเพื่อนๆนะคะโฟขออนุญาตทวนกติกาก่อนนะคะว่าของรางวัลของเราจะมีทั้งหมด 3 รางวัลค่ะ ในการจับนะคะโฟจะเริ่มจากรางวัลที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือ gift voucher มูลค่า 1,000 บาทนะคะ พร้อมเสื้อ NS แบบที่โฟใส่แบบนี้ค่ะ มูลค่ารวมทั้งสิ้น 1,200 บาทค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่ส่งสินค้าให้กับทางบริษัทตั้งแต่ 1,000 ถึง 9,999 บาทค่ะ และรางวัลที่ 2 นะคะ นั่นก็คือ Gift Voucher นะคะ มูลค่า 3,000 บาทค่ะ และพร้อมเสื้อ NS เป็นที่โฟใส่แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งมูลค่ารวมทั้งสิ้น 3,200 บาทค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ส่งสินค้าให้เราตั้งแต่ 10,000 ถึง 99,999 บาทค่ะ และรางวัลใหญ่ของเรารางวัลที่ 1 นั่นก็คือจักรยานไฟฟ้า NSSCRAP ค่ะพร้อมเสื้อ NSSCRAP แบบนี้เลยเหมือนกันค่ะ มูลค่ารวมทั้งสิ้นนะคะ 12,200 บาทค่ะสำหรับลูกค้าที่มียอดส่งสินค้าให้โฟตั้งแต่ 100,000 บาทเป็นต้นไปค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะโฟขออนุญาตเริ่มจับตั้งแต่รางวัลที่ 3 นะคะ เริ่มเลยเนาะ รางวัลที่ 3 ที่โฟจับขึ้นมาได้นะคะ ชื่อคุณสิการมณีทองศรีค่ะ หรือคุณเอกนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะโฟโทรจาก New Solution Thailand นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ คุณเอกใช่ไหมคะ ชื่อเล่น
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ คุณเอกนะคะ ได้รางวัล gift voucher มูลค่า 1,000 บาท พร้อมเสื้อ NS นะคะ
โอ้ยครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณคุณเอกเช่นกัน อย่าลืมนะคะ ว่าเรามีการจับรางวัลอย่างนี้ทุกเดือนยังไงก็ฝากส่งสินค้าให้โฟเหมือนเดิมด้วยนะคะ
ได้ครับผมไม่มีปัญหา
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ จะแตกที่ใครเรามาดูกันค่ะ คุณนาทีคำพึงพร ค่ะพอดีว่าคุณนาทีคำพึงพรได้ gift voucher เป็นรางวัลจากทางบริษัท อันนี้สะดวกให้โฟเปิด phone ออกไลฟ์สดไหมคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ พอดีว่าคุณนาทีได้รางวัลที่ 2 ของเราเป็น gift voucher นะคะ มูลค่า 3,000 บาทพร้อมกับเสื้อ NS ยังไงก็ขอให้คุณนาทียังคงเป็นลูกค้าของทางบริษัท New Solution ยังคงมาส่งสินค้าให้เราเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ รางวัลที่ 1 นะคะ จักรยานไฟฟ้าพร้อมเสื้อ NS ค่ะ มูลค่ารวมทั้งสิ้น 12,200 บาทสำหรับลูกค้าที่มาส่งสินค้าให้เรามียอดตั้งแต่ 100,000 บาทเป็นต้นไปค่ะ ผู้โชคดีได้แก่คุณมนเทียนค่ะ อินบุตรค่ะมนเทียนค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่มนเทียนได้จักรยานไฟฟ้านะคะ เป็นรางวัลใหญ่ของเราเลย พร้อมเสื้อ NSSCRAP ค่ะ แล้วก็ยังไงขอให้คุณมนเทียนเนี่ยยังคงเป็นลูกค้าของ New Solution ของเราเหมือนเดิมนะคะ อยู่ยังไงต้องขอขอบคุณจริงๆเลยค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็คือปิดจบไปแล้ว 3 รางวัล การจับรางวัลแบบนี้นะคะ ทางบริษัท New Solution Thailand จำกัดสำนักงานใหญ่ของเรา จะมีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ทุกเดือนในเสาร์ที่ 2 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ยังไงก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ติดตามกิจกรรมดีๆของเราแบบนี้ในทุกๆเดือน แล้วก็ยังไงฝากให้ลูกค้าทุกท่านยังคงส่งของให้กับทางบริษัท New Solution Thailand ของเราแบบนี้เรื่อยๆค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ